หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 เรามาเข้าเรื่องกัน น้องอ๋อมแอ๋มให้ชื่อเรื่องว่า
ค่ะ
เอ่อ เข้าค่ายสยองขวัญ
เข้าค่ายสยองขวัญค่ะ
แค่ชื่อก็น่าสนใจฮะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณอ๋อมแอ๋มเลย ที่ผ่าน
ค่ะ
ผ่านมาแปดปี
แปดปีค่ะ
อ่า โอเค งั้นย้อนเวลากลับไปที่คุณอ๋อมแอ๋มเจอนะฮะ แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังฮะ เป็นยังไงครับ
เหตุการณ์เนี้ยนะคะ เกิดขึ้นจากว่าในกลุ่มอำเภอที่หนูทำงานอยู่โรงเรียนที่หนูทำงานอยู่อ่ะ มันจะมีทั้งหมดหกหรือเจ็ดโรงเรียนนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็ได้จัดให้มีการเข้าค่ายลูกเสือที่ค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งนะคะ ให้แล้วเขาจะให้โรงเรียนในกลุ่มเนี้ยเอาพาเด็กเรียนตั้งแต่ชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ของแต่ละโรงเรียนมาเข้าค่ายรวมกัน
ครับ
แล้วทางกลุ่มก็ได้ติดต่อกับทางค่ายลูกเสือนี้ไว้แล้วนะคะ แล้วซึ่งที่ค่ายเนี่ยเขาก็มีแม่ครัวรับเหมาทำอาหารให้เด็กทานอยู่ แต่เขาเรียกราคาสูงมาก
อืม
ทางกลุ่มก็เลยไม่เอา เขาก็เลยมาประชุมกันว่าให้เอาแม่ครัวที่โรงเรียนที่หนูทำงานอยู่อะไปทำอาหารเลี้ยงเด็กที่เข้าค่าย
ครับ
ซึ่งหนูก็ต้องเตรียมคนงาน เตรียมขนข้าวของที่เอาไปใช้อะไปไว้ที่ค่ายลูกเสือแห่งนี้ก่อนใช่ไหมคะ
อืม
วันแรกที่เด็กเดินทางไปที่ค่ายลูกเสือเนี้ยเขาก็จะปล่อยเด็กอะลงกลางทางเพื่อเดินทางไกลเข้าไปที่ค่ายนี้นะคะ หนูก็ต้องไปถึงก่อน เพราะว่ามื้อแรกที่เราจะต้องเลี้ยงอาหารเด็กเลย คือตอนเที่ยงของวันที่เดินทางไปวันแรกนะคะ
ครับ
พอตอนเที่ยงเด็กก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อย จนมาถึงมื้อเย็นหนูก็ทำอาหารให้เด็กทานเสร็จปกตินะคะ
อืม
เก็บข้าวของล้างอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งได้ ก่อนก่อนกลับอ่ะหนูก็เจอเด็กนักเรียนที่ที่อยู่โรงเรียนเดียวกันนะคะ
อืม
เดินผ่านมาหนูก็แกล้งหลอกเด็กว่า เนี่ยกลางคืนนะอย่าลงมาห้องน้ำนะเจอผีหลอกในห้องน้ำไม่รู้ด้วยนะ
อืมเออ ๆ ครับ
หนูก็หลอกเด็กอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งหนูก็ไม่รู้ประวัติอะไรนะเลยนะและสถานที่ที่หนูทำครัวน่ะมันจะเป็นโรงอาหารของเขา
อืม
แล้วเขาก็จะมีห้องน้ำหลังโรงอาหารโซนหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาก็จะล็อกมีรั้วเหล็กอ่ะล็อกทางเข้าห้องน้ำทั้งสองทางเลยเขาก็จะให้กุญแจลูกกุญแจหนูไว้ลูกหนึ่งเพื่อเข้าห้องน้ำนะคะ ส่วนเด็กก็พักเข้าไปข้างด้านในก็จะมีห้องน้ำประจำแต่ละจุดของเขาไปไม่วุ่นวายกัน
อืม ครับ
อพอวันแรกนั้นเลี้ยงอาหารเด็กมื้อเย็นเสร็จหนูก็กลับมาบ้าน พอเช้ามืดเนี่ยหนูก็ต้องรีบไปซื้อ ไปเนี่ยของเพื่อมาทำอาหารให้เด็กทานมื้อเช้าอีกนะคะ
อืมๆ ครับ
ของวันรุ่งขึ้น ก็ผ่านไปได้ด้วยดี วันที่สองเนี่ยคือหนูต้องเลี้ยงอาหารเด็กทั้งมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือ วันนั้นน่ะ เด็กจะต้องมีรอบกองไฟตอนกลางคืนด้วย
อืม ครับ
ซึ่งหนูก็ต้องทำข้าวต้มอ่ะเลี้ยงเด็กมื้อตอนกลางคืนด้วย เขาให้เวลากับหนูมาว่าประมาณสามทุ่มครึ่ง เลี้ยงเด็ก แต่ถึงเวลาจริงแล้วว่าเวลามันเลยเถิดไปเยอะมากเลย จากสามทุ่มครึ่งที่เขาบอกอ่ะห้าทุ่มหนูเพิ่งมาได้เลี้ยงเด็ก แล้วกว่าหนูจะเก็บล้างข้าวของเลี้ยงล้างถาดหลุมที่ใส่อาหารเลี้ยงเด็ก
อืม
เสร็จอ่ะ ก็ประมาณเที่ยงคืนกว่า
ครับ
พอเสร็จแล้วหนูก็ก่อนจะกลับนะคะหนูซึ่งคืนนั้นน่ะเป็นมื้อสุดท้ายที่หนูต้องทำเลี้ยงเด็ก เพราะว่าเช้าวันขึ้นเด็กก็จะกลับแล้วนะคะ
อืม ครับ
หนูก็ขนข้าวขนของขึ้นรถเก็บแล้วขนกลับ หนูก็เดินเข้าไปในห้องน้ำที่เขาให้หนูใช้ส่วนตัวนะคะ
อืม
ไขกุญแจเข้าไป ซึ่งก็บอกก่อนว่าห้องน้ำเนี้ย วันแรกที่ไปเลยอ่ะ หนูก็จะได้ยินเสียงก็แก๊กแก๊กแก๊ก แต่ซึ่งมันเป็นเวลากลางวันหนูก็ไม่คิดอะไร
อืม
เพราะหลังห้องน้ำเนี่ยมันมีต้นไทรต้นใหญ่คุมอยู่
อา
หนูก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นกิ่งกิ่งไม้ลมพัดหลังคาดัง
ครับ
แหละแล้วคืนนั้นที่ว่าหนูเลี้ยงอาหารเด็กเสร็จหนูก็เข้าไปล้างหน้าที่อ่างล้างหน้าเขาในห้องน้ำนั่นนะคะ
อืม
เวลาหนูก่อนหนูจะล้างหน้าหนูก็จะรวบผมให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้ผมมันเปียก ก็ในขณะที่ก้มล้างหน้าอยู่นั้น
อืม
หนูมันมีความรู้สึกว่า มีเส้นผมอ่ะ
อา เออ
มันลงมาโปะหน้าหนูเรื่อยๆไล่ลงมา
เออ
หนูก็เอะใจแล้วว่าอ้าว เรารวบผมแล้วนี่หว่า
ครับ
แล้วมันผมใคร
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะฟองสบู่อ่ะมันก็อยู่ที่หน้าเรามันก็เข้าตาเราแสบนะคะหนูก็รีบจ้วงน้ำในอ่างนะเพื่อมามาล้างฟองสบู่ที่หน้า
เออ โอ้โฮ เออ
ยังสบู่ยังไม่ทันได้หมดหน้าดีหนูก็ลืมตาขึ้นมอง
ครับ
สิ่งที่หนูเห็นคือ
คือ
มีผู้หญิงอ่ะ
เออ
ห้อยหัวมาแล้วผมเขานะคะลงมาโปะหน้าหน้าหน้าหนูไล่ลงมา
เฮ้ย เฮ้ย
จนหน้าเขามาประชันกับหน้าหนูอ่ะ
เออ
เท่านั้นแหละหนู ร้องไม่ออกพี่เป้หนูคือหนูช็อกไปเลย
อุ๊ย ครับ
จนหมดสติไปเลยล้มไปในห้องน้ำ
อืม
แล้วก็มีพนักงานครูแล้วก็เจ้าหน้าที่ของค่ายลูกเสือนั้นนะคะ
อืม ครับ
มามาปฐมพยาบาลหนูอุ้มช่วยกันอุ้มหนูออกไปไว้ตรงโรงครัว จนหนูได้สติฟื้นขึ้นมา
อืม ครับ
หนูก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังว่าหนูเจออะไร ก็มีลุงพันโลงที่ดูแลสถานที่ค่ายลูกเสือนั้นนะคะ
อืม
มาเล่าให้ฟังว่า ค่ายลูกเสือเนี้ยมันจะมีทางเดินเข้าไปข้างในอีกจะเป็นบ้านคนอยู่ด้านในเลย
อืม ครับ
ก็จะมีคนเดินเข้าออกอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็จะไม่มีประตู ปิดทางเข้าออกของของค่ายลูกเสือ
อืม
แล้วจะมีคนมาใช้ในห้องน้ำอ่ะ แต่ก่อนนี้ห้องน้ำอ่ะเขาจะเป็นห้องน้ำเข้าไปได้เลยแต่ไม่มีประตูเหล็กมาล็อกปิดไว้อย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
ได้มีผู้หญิง แอบเข้ามาในห้องน้ำ
อา
แล้วก็ผูกคอตายในห้องน้ำนี้
เฮ้ย
แล้วมันไม่มีเด็กมาเข้าค่ายอะไรอ่ะจนกว่าคนจะมาพบศพอ่ะคือกลิ่นเหม็นแล้วแล้วก็
เออๆ
แบบว่า ตัวเขาว่าขาดจาก เชือกที่ผูกคอลงมาเลย
อุ๊ย ครับ
และหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยทางค่ายเนี่ยนะคะ เขาก็เลยเริ่มทำการเอาเหล็กมาทำเป็นลูกกรงล็อกปิดทางเข้าออกห้องน้ำทุกจุดเพื่อไม่ให้ใครเข้าไปในห้องน้ำได้อีก
โอ้ย ครับ
ค่ะเรื่องก็ประมาณนี้ค่ะพี่เป้
โอ้โฮ แล้ว อืม ตอนที่คุณอ๋อมแอ๋มลืมตามาเนี่ย ที่เห็นผู้หญิงคนเนี้ยกำลังแบบจ้องหน้าอยู่ แล้วก็มีผมอะมาโปะปะหน้าเราอะ
ค่ะผมคือเขาเหมือนเขาห้อยหัวมา
เออ เออ ลักษณะ
ใบหน้าที่เขาหนูเห็นเขานะ
ครับ
ตาเขาค้ำแบบหน้าเขาซีดตาเขาค้ำ
เออ
แล้วลิ้นนะเขาว่าจุกปาก
เออ อุ๊ย
หนูก็ไม่ทีแรกหนูก็ไม่รู้ว่า เขาสภาพเขานั้นน่ะเขาเป็นอะไรตายหนูยังไม่รู้มารู้จัก
อื ม
ลุงพะโลเขาเล่าให้ฟังค่ะ
เฮ้ย น่ากลัวว่ะ โอ๊ย แล้ว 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 เรา เรา เราพอจะทราบไหมว่า ผู้หญิงคนเนี้ยที่เขาแอบมาผูกคอตายอะ เพราะอะไร?
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ใช่ว่าคนในในบ้านหมู่บ้านที่ข้างในด้วยนะคะเป็นคนนอกเข้ามา
ไม่ทราบนะ อืม อายุประมาณสักเท่าไร พอจะทราบไหมครับ ผู้หญิงตอนที่เขาเสียชีวิตอะครับ ไม่ทราบเหมือนกัน
ลุงพะโลงบอกว่าประมาณยี่สิบกว่าได้ไม่ถึงสามสิบ
โอ้โฮงั้น งั้นก็น่าจะเดาไม่ยากแล้วครับ เนาะ
น่าจะเกี่ยวกับความรัก
ถูกครับ อืม ก็มีเรื่องเดียวอะครับ เพราะว่าถ้าอายุปาน ประมาณขนาดนี้ ประมาณขนาดนี้ก็คงไม่ ไม่น่าจะใช่เรื่องหนี้สิน <chuckles> หรือเรื่องอะไรแล้วนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยแหละ
แล้วหนูหนูมีเรื่องแถมให้เรื่องหนึ่งเหมือนกัน
จัด จัดมา
ซึ่งเกิดซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่หนูฟังรายการพี่เป้อยู่
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ๆ หมายถึงว่า เมื่อคืนเลยเหรอ วันพฤหัสอะนะ
เมื่อคืนเลยค่ะ หนูก็หนูกลับมาเสร็จใช่ไหมหนูก็เข้ามาฟังรายการพี่เป้
ครับ
แล้วก็เข้ามาคุยแชทคุยอะไรใน stream ใช่ไหมคะ
อา
คุยไปสักพัก หนูสายตาหนูว่าก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่หนูว่ารู้สึกผิดปกติ
อืม
มันสะท้อนเข้ามาที่หน้าจอโทรศัพท์หนู
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าบ้านที่หนูอยู่เนี่ยเป็นบ้านลุงนะคะแล้วเขาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า เขาเป็นแบบบานเลื่อนที่แบบว่าให้ลมเข้าออกได้อะพี่เต้พอจะรู้จักไหม
เออๆ ครับ รู้จักครับบานเลื่อน
นั่นแหละ
บานเลื่อน
มันก็จะเป็นอ่ามันจะเป็นรูเพื่อมองเห็นข้างนอกได้นะคะ
อืม
นั่นแหละหนูเห็นสิ่งผิดปกติ
เห็นอะไร
นอกช่องนั้นนะคะ
เห็นอะไร?
แล้วหลังจากหลังบ้านเนี่ยมันจะมีกำแพงโรงงาน แล้วก็ซึ่งกำแพงโรงงานมีทั้งต้นไทรต้นใหญ่
เออ
ต้นโพต้นใหญ่อยู่ติดกันเลย
ครับ
เนี่ย สิ่งที่หนูเห็นสะท้อนในโทรศัพท์หนูก็ความที่ยังไม่แน่ใจนะพี่ว่าชัวร์ไหม
อืม อืม
หนูก็หยิบไฟฉายน่ะ ขึ้นมาเลยนะพี่
ครับ
แล้วก็ส่องไปที่รูเลยนะที่หนูเห็นว่ามันสะทบสะทบกับหน้าจอโทรศัพท์
อุ๊ย เออ
สิ่งที่เห็นคือ
คือ
ผู้ชายสองคน
ครับ
หนูเห็นแต่หัวเลยนะพี่ไม่เห็นลำตัวเขา
อืม
คนแรก หัวเขาเหมือนแบบโดนฟันอะ ที่หน้าผากแล้วมันบากแยกออกอะพี่
โอ๊ย ฟัน
ส่วนอีกคนนึงอะ
เออ
ส่วนอีกคนนึงอะหน้าซีดมากเลยแต่ดวงตาในเบ้าตาเขาดำมากแบบดำ แบบศพมาแล้วว่าพี่
เออ
เท่านั้นแหละ ไฟฉายที่หนูส่องไปนะ
ครับ
หลุดจากมือหนูเลยพี่หนูรีบเอาผ้าห่มมาคลุมโปงนะความที่เจอบ่อยแต่เราก็ไม่คุ้นชินใช่ไหมคะก็ยังกลัวอยู่ดีอ่ะ
อืม อือๆ
หนูก็หายจาก การคุยใน stream ไปพักหนึ่ง
เฮ้ย
พอ หนูก็ค่อยๆแง้มดูว่า ไม่มีแล้วอ่ะ
อืม
หนูถึงมาคุยใน stream ว่ามีใคร เคยเห็น อะไรแปลกๆสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์บ้างไหมเมื่อคืนนี้
เออ ๆเออ พี่เห็นประโยคอยู่ เห็นประโยคนี้อยู่
ใช่เนี่ยแหละค่ะ
โอ๊ย
ก็ค่อยมีประมาณนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นที่โดนฟันหัวแบะอะ ลักษณะการฟันอะ ฟันแบบ เฉียง ๆ หรือว่าฟันตรงกลาง
เป็น ฟันฟันตรงหน้าผากเลยพี่เต้แล้ว
โอ๊ย
แล้วรอยแผลมันลึกอะทำให้แบบหัวกะโหลกเขาอ้า
อื้อฮือ ครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนและเป็นใคร แต่บ้านเนี้ยบ้านลุงหนูหนูว่ามันผิดปกติอย่างหนึ่ง
อืม
หนูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี้ยบ่อยมาก
อือ ๆ
ข้างบนบ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่นะหนูอยู่ชั้นล่างเขาล็อกประตูบ้านไม่มีใครอยู่
โอ๊ย แล้วตอนนี้ก็
หนูได้ยินเสียงคนเดิน เสียงไม้เท้า
อืม
บ่อยมาก
แล้วตอนนี้คุณอ๋อมแอ๋มก็อยู่ที่บ้านลุงเนี่ยนะ
อยู่ที่บ้านลุงค่ะ
แล้วก็เล่าเรื่องเนี้ยนะ
ค่ะ
ไม่กลัวเหรอ?
เวลาเล่าไม่ก็ไม่กลัวเท่าไหร่แต่เมื่อคืนนี้ที่เห็นจะตาเลยในเวลานั้นน่ะคือกลัวมาก
อื มโอเคครับ เออ ๆ ครับ โอ้โฮ คุณอ๋อมแอ๋มไม่ไหวอะ ถ้าผม เห็นอะไรแบบเนี้ย ตาย ช็อกตายแน่ น่ากลัวว่ะ เฮ้ย อืม ครับ เข้าค่ายสยองขวัญผ่านไปแล้วก็แถมด้วยเรื่องเรื่องนี้ก็ยังไม่มีชื่อเรื่องเพราะว่ามันสดมากมันเร็วมากซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานในห้อง stream ของเราเลย โหยคุณอ๋อมแอ๋ม
ค่ะแล้วก็แต่ก่อนนี้หนูไปเล่ารายการอื่นนะ
ครับ อืม
บางครั้งก็จะมีเสียงหลุดแทรกเข้าไปในรายการสองรายการแล้วที่หนูไปเล่าอ่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย คุณอ๋อมแอ๋ม คุณนี่ไม่ธรรมดา คุณนี่เป็นคนที่แบบเรียกเรียกอะไรแบบนี้มาด้วยหรือเปล่า <laughs> เออ เออมีมีพลังงาน
บางคนบาง บางคนเขาชอบถามนะว่า
ครับ
เห็นเราเห็นบ่อยๆอ่ะ ยังไม่ชินอีกเหรอ
อืมไม่ชินนะฮะ
หนูก็เลยบอกว่าหนูเห็นผีนะคะไม่ได้เห็นณเดชน์จะได้คุ้นชิน
โอ้ใช่แล้วมันมาแต่ละอย่างมันไม่ใช่แบบเออวันนี้เราจะมา
ไม่ได้มาเหมือนกันตลอดใช่
เออใช่วันนี้ละวันนี้นะเราจะมีเมนูให้นะวันนี้เราจะมาชุดนี้นะไม่ใช่ไง เออเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะมาในลักษณะแบบไหน นะ
ใช่ค่ะ
เออครับได้ฮะคุณอ๋อมแอ๋มก็เป็นเรื่องที่ คุณอ๋อมแอ๋มไม่พบไปเจอมาโอ้โหสยองมากแต่ละเรื่องของของน้องแอมอะนะน่ากลัวมาก
ค่ะ
ก็มีเรื่องแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ทักมาได้เลย เสมอ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณอ๋อมแอ๋ม
ค่ะยินดีค่ะพี่เป้
ครับแล้วครับ
ก็ ก่อนก่อนทิ้งท้ายหน่อยนะคะว่า
ได้
ขอให้ทุกคนน่ะดูแลสุขภาพ
อืม
ทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ
โอ้เช่นกันฮะแล้วก็คุณอ๋อมแอ๋มดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ